Fendi Hermès ก็เปิดครบ
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Chanee Mee Cheese ค่ะชะนีไทยในฝรั่งเศสค่ะสะใภ้ฝรั่งเศสค่ะ วิดีโอนี้ค่ะ เป็นวิดีโอที่มาสนอง need ค่ะ ให้กับแฟนๆ ของช่องชะนีมีชีสแล้วก็แฟนเพจบน Facebook ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าอีแม่เนี่ยได้มีโอกาสเดินทางไปในยุโรปนี่แหละ เป็นประเทศอิตาลีนะคะ ทีนี้เนี่ยก็มีคนส่งข้อความเข้ามาถามเยอะเหมือนกันค่ะว่า เวลาเดินทางออกจากประเทศฝรั่งเศสเพื่อไปประเทศอื่นๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เดินทางได้ปกติไหม ตรวจเอกสารเยอะไหม ใช้เวลานานไหมในการเช็คอิน เจ้าหน้าที่ตมเข้มไหม ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง และก็สำคัญเลยค่ะอันนี้ ซื้อของช้อปปิ้งได้ที่สนามบินเหมือนเดิมไหม อันนี้นะคะก็แน่นอนละค่ะ เราจะกลับเมืองไทยทั้งทีใช่ไหมคะ ก็ต้องมีของไปฝากรับห้องรับหิ้วกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรต่างๆใช่ไหมคะ อีแม่ก็จะมาแชร์ให้ฟังในวิดีโอนี้เลยค่ะ ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะอีแม่ก็มีโอกาสใช้บริการของสนามบินที่ฝรั่งเศสค่ะ ที่เมืองนีสบินไปถึงที่สนามบินอิตาลีค่ะ ที่โรมค่ะ พอไปถึงสนามบินนะคะ โอ้โห คนเยอะมาก คนแน่นมาก คิวยาวมากค่ะ แต่ละคนเนี่ยใช้เวลาในการเช็คเอกสารนานขึ้นค่ะ นานมากขึ้นเนี่ยอย่างเช่นสมมุติเราจะเดินทางไปไทยเนี่ย เราก็จะต้องมี test พี ซี อาร์ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง เราก็จะต้องมี Thailand Pass หรือว่า คิว อาร์ Entry Code ซึ่งอันเนี้ยค่ะ ทางสายการบินจะต้องเช็คทั้งหมด ถ้าไม่มีก็จะถูกปฏิเสธไม่ให้ขึ้นเครื่องบินนะคะ มันต้องเช็คเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าจะเดินทางกลับเมืองไทย ขอแนะนำเลยว่าอย่างน้อยไปถึงสนามบิน สอง ชั่วโมงค่ะ ถ้าให้ดีนะคะ สาม ชั่วโมงไปเลยจ้ะแม่ คือเคาน์เตอร์เปิดปั๊บก็ไปต่อคิวเลยค่ะ เพราะว่าใช้เวลาในการเช็คนานจริงๆค่ะ ดูสภาพสนามบินนีสค่ะ คนเยอะมาก คนต่อคิวยาวมาก แล้วแต่ละคนใช้เวลาในการเช็คอินนานมาก เพราะฉะนั้นรีบไปแต่เช้าเลยค่ะ เรือดีกว่าขาดค่ะ จะได้มีเวลาไปช้อปปิ้ง
บรรยากาศก่อนที่จะเข้าไปข้างในนะคะ นี่อันนี้เป็นของสายการบิน Air France ค่ะ นี่คือที่เมืองนีสนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าโมงกว่านะคะ คนเยอะใช้ได้เลยนะคะ ถ้าใครจะต้องเช็คอินนะคะ รีบมาแต่เช้าๆหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็จะฝากเป้นะคะ เข้าเครื่องเป้แบบนี้นะคะ สายการบิน EasyJet นะคะ เราสามารถที่จะเอารถเข็นเด็กนะคะ แล้วก็เป้แบกเด็กแบบนี้ได้นะคะ ไม่ต้องจ่ายตังค์นะคะ รวมอยู่ในแพ็กเกจสำหรับของเด็กค่ะ ก็จะต้องผ่านเครื่องสแกนนะคะ เหมือนกับที่กรุงเทพนั่นแหละบรรยากาศการตรวจ security check กระเป๋าที่จะเข้า cabin นะคะ คนเยอะมากแม่
คำถามสำคัญเลยเรื่องช้อปปิ้งนะคะ สนามบินตอนนี้ร้านค้าอะไรต่างๆ ร้านขายช็อกโกแลต ร้านขายเหล้า ร้านแบรนด์เนม ลงชงลุยวิตตงเบอร์เบอรี่ ทุกสิ่ง จิงเกอร์เบลทุกร้านเปิดหมดแล้วค่ะ
บรรยากาศสนามบินโรมนะคะคึกคักมากคือแบบปกติเลยค่ะ ร้านรวงทุกอย่างเปิดหมดซื้อได้หมด อันนี้ก็ซื้อได้นะจ๊ะ Rolex ก็ได้ กระเป๋าสาวๆก็ได้ สวยหมดจ้า Valentino ก็ได้ Fendi Hermès ก็เปิด Louis Vuitton ก็เปิด Gucci อยู่นั้นค่ะ Prada ก็เปิดนะจ๊ะ Dolce Gabbana ก็เปิดนะจ๊ะ
เปิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือสามารถซื้อของฝากซื้อของหิ้วอะไรกันไปได้นะคะ
นี่แหละค่ะบรรยากาศของสนามบินในยุโรปช่วงโควิดทั้งที่ฝรั่งเศสแล้วก็ที่อิตาลีนะคะ ชิลๆค่ะ สบายๆ บรรดาร้านอาหาร ร้านกาแฟ บรรดาแบบแหล่งช้อปปิ้งอะไรต่างๆ คือแบบเปิดหมดแล้ว แบรนด์เนมทุกสิ่งทุกอย่างเปิดหมดค่ะ ถ้าใครถือวีซ่าระยะสั้นแบบท่องเที่ยว Type C เนี่ย ก็สามารถที่จะทำ Tax Refund ได้นะคะ เหมือนเดิมทุกอย่างคือเปิดหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจ้ะแม่ แค่ ต้องเว้นระยะปลอดภัยค่ะนี่เห็นไหมเก้าอี้เขาก็จะแบบเออให้นั่งตัวเว้นตัวอันนี้ตัวนี้เก้าอี้นอนตัวนี้ก็นอนได้นะคะ ถัดไปก็นอนไม่ได้เนี่ยค่ะเขาก็จะแบบเออให้ให้เว้นตัวไป ก็ถ้าใครที่เดินทางช่วงนี้นะคะ ช่วงโควิดได้ Thailand Pass แล้วได้ คิว อาร์ Entry Code แล้วนะคะ เตรียมเดินทางก็แค่เตรียมเอกสารให้พร้อมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เดินทางเลยจ้ะจะซื้อของรับหิ้วของจะหิ้วของไปให้ใครก็มาซื้อกันได้ที่สนามบินนะคะ เปิดหมดทุกสิ่งค่ะ เปิดหมดทุกยี่ห้อ ความบันเทิงก็มีนะคะ นู่นเปียโนค่ะ และคนที่เล่นเปียโนก็ร้องเพลงด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยนะจ๊ะ คิวก่อนขึ้นเครื่องนะคะ แน่นมาก คนเยอะมาก ไม่ต้องคิดถึงระยะห่างปลอดภัยนะคะ ไม่มีค่ะ ไม่มีจริงๆ
การเดินทางจากฝรั่งเศสค่ะ เมืองนีสนะคะ ในตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศสติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ย บินไปสู่กรุงโรมประเทศอิตาลีค่ะ ทุกคนอาจจะคิดว่า เที่ยวในยุโรปไม่ต้องมีเอกสารอะไร No ค่ะ ไม่ใช่เลย ถ้าบินเข้าประเทศอิตาลีนะคะ จะต้องกรอกเอกสาร European Digital Passenger Locator Form นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า ดี พี แอล เอฟ นะคะ ซึ่งสามารถกรอกบนฟอร์มนะคะ จากแอปพลิเคชัน หรือว่าจากเว็บไซต์ Reopen อี ยู ได้นะคะ แล้วก็ให้ปริ้นออกมาค่ะ และก็แน่นอนค่ะ ถ้าไม่มีเอกสารตัวนี้นะคะ เจ้าหน้าที่สายการบิน ไม่ให้ขึ้นค่ะ หรือก็ให้กรอกตรงนั้นล่ะค่ะ แล้วก็รีบไปปริ้นมาโชว์นะคะ คือจะต้องมีเอกสารตัวนี้ค่ะ ตอนที่เช็คอินนะคะ ก็มีอยู่คู่หนึ่งค่ะ เขาไม่ได้ทำ เขาบอกเขาไม่รู้ ก็โดนปฏิเสธไม่ให้ขึ้นเครื่องค่ะ จนกว่าจะมีเอกสารมาโชว์เขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเดินทางช่วงนี้นะคะ แม้ว่าจะเดินทางภายในยุโรป หรือว่าเดินทางนอกยุโรป หรือว่าจะเดินทางเข้ายุโรปเนี่ย ลองเช็คแอปพลิเคชันนี้ค่ะ Reopen อี ยู นะคะใช้ได้ เช็คข้อมูลเบื้องต้นได้เลยนะคะว่าวันที่ต้องเดินทางเนี่ยเราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ โอเคค่ะ นี่แหละเป็นวิดีโอขั้นตอนการเดินทางในช่วงโควิดนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้กลับเมืองไทยนะคะ ต้นปีที่ผ่านมานะคะ ปุ้มเนี่ยก็มีโอกาสเดินทางกลับเมืองไทยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยยังไม่ได้เปิดขนาดนี้นะคะอย่างร้านค้าที่สนามบินที่ปารีสเนี่ยไม่ได้เปิดนะคะ เปิดแง้มๆค่ะ แล้วก็แบบแอบเข้าไปซื้ออ่ะ คือชี้เอาเลยค่ะว่าจะเอาอะไร แล้วเวลาจ่ายตังค์เนี่ยเขาก็จะให้ลูกค้าเนี่ยวิ่งเข้าไปเสียบบัตรแล้วก็กดรหัสค่ะ หลังจากนั้นก็วิ่งออกมารอข้างนอก พนักงานเนี่ยก็จะต้องเอาของออกมาให้ข้างนอก นี่คือช่วงต้นปีที่ผ่านมาในช่วงเดือนเมษายนนะคะ บรรดาแบรนด์เนมอะไรต่างๆนะคะ บางร้านก็เปิด บางร้านก็ปิดค่ะแต่ตอนนี้นะคะ ข่าวดีสำหรับคนที่แบบรักการช้อปปิ้งค่ะ สามารถซื้อของได้เต็มที่ค่ะ เพราะว่าสนามบินในยุโรปนะคะ แน่นอนค่ะ เปิดทุกสิ่ง Jingle Bell บรรดาแบรนด์หรูอะไรต่างๆ เปิดหมดเลยสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบวิดีโอก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งริงๆนะคะ เวลามีวิดีโอใหม่ๆเนี่ย จะได้เข้ามาดูกันค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายค่ะ Salut.